ฝนตกอยากกินข้าวมันไก่
เชื่อมโยงกัน
ดูจานนี้โคตรยังเยอะครับคุณผู้ชมโอ้นี่ใหญ่มากเป็นไก่ทอดไก่ต้มผสมกันเลยแล้วแบบมาแบบคู่คู่เบิ่มเบิ่มพี่คิดว่าหมดเนี้ยผมกินคนเดียวหมดไหม
ไม่น่าจะหมดนะ
ไม่หมดพี่ไม่รู้จักผมซะแล้วคุณผู้ชมบอกเลยน้ำจิ้มโคตรเด็ด
มันต้องอย่างนี้โอ้โหสะใจ
โอ้ อร่อยอ่ะน้ำจิ้มเด็ดจริง น้ำจิ้มเด็ดไก่ดีข้าวนุ่มกูดครับผม นี่ครับคุณผู้ชมไก่ทอดแบบฉ่ำๆครับ อร่อยจริง สั่งเพิ่มได้ไหมพี่
โอ้ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
<laughs> ยังครับยัง
โหเอาไปไว้ไหนหมดเนี่ย
พี่ยังเหลือของอยู่ไหมครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับ
ทำอะไรเนี่ยวันนี้อารมณ์
วันนี้เปิดคลิปอยู่แค่ทำอะไรก็หัวเราะ วันนี้ครับอยู่กับผมที่แถวตลิ่งชันคือผมเนี่ยมาเที่ยวแถวนี้มาทำธุระแถวนี้นะครับผมแล้วก็ฝนตกไงไอเราพอฝนตกเราก็รู้สึกยังไงว้าวุ่นก็เลยอยากกินข้าวมันไก่คุณผู้ชมก็เลยหาแบบร้านข้าวมันไก่แถวนี้แล้วก็มาเจอร้านนี้ครับร้านคุณโอข้าวมันไก่ซึ่งนี่แหละอยู่ที่หน้าร้านข้าวมันไก่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันฝนตกอยากกินข้าวมันไก่
เชื่อมโยงกันตรงไหน
โคตรมั่วมันต้องอยากกินเลยร้อนๆไม่ใช่เหรอวะก็นั่นแหละก็ให้ทีมงานหาร้านข้าวมันไก่ที่มันคุ้มๆแล้วมันได้เยอะแล้วก็ร้านนี้นะครับอย่างแรกเลยสำหรับผู้สูงอายุ80 ปีขึ้นไปผู้พิการสตรีตั้งครรภ์ผู้ป่วยมะเร็งทานฟรีแต่ว่าเราอะเบาหวานไง
อ๋อ ยังไม่อยู่
เบาหวานในอนาคตเอ้ยเราก็น่าจะกินฟรีได้อยู่วะ
ต้องลองถาม
แล้วเดี๋ยวเราไปถามพี่เจ้าของร้านเราไปดูหน้าตาเมนูอาหารว่ามีกี่ราคามีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับคุณผู้ชม let's go ไป สวัสดีครับพี่ชื่อพี่โอป่ะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อคุณโอข้าวมันไก่นี่คุณผู้ชมราคานี่เด็กนักเรียน30ธรรมดา40พิเศษ50เพิ่มตับ10 บาทโคตรพิเศษ70 80โอ้แสดงว่าโคตรพิเศษต้องได้เยอะๆแน่ๆนะครับอันนี้เด็กนักเรียน30
ใช่
บาทนี่ผมต้องใส่ชุดนักเรียนมาหรือว่ามันเป็นเมนูอาหาร
เฉพาะเด็กตัวเล็กๆจ้า
อ๋อเฉพาะเด็กตัวเล็กแบบผมไม่ได้แล้วแบบ
เราอะ
ไม่ได้จ้า
ผมคิดว่าผมหน้าเด็กอยู่นะอะไร
ได้อยู่นะ
ได้เยอะ <laughs> โอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราลองสั่งทุกขนาดไหมสั่งทุกขนาดทุกไซส์เลยแล้วเดี๋ยวเอามาให้คุณผู้ชมดูกันว่าปริมาณอาหารราคาแต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนแล้วรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวรบกวนพี่โอหน่อยนะครับผม
ค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
จัดไปคุณผู้ชมรอแป๊บเดียวครับ มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ข้าวมันไก่มาเป็นที่เรียบร้อยครับเมนูเนี่ยราคาเริ่มต้น40 บาทโอ้แล้วดูที่ผมสั่งมาโอ้โห ดูจานนี้โคตรยังเยอะครับคุณผู้ชมโอ้นี่ใหญ่มากอันนี้จานละ80 บาทนะครับคุณผู้ชมเป็นไก่ทอดไก่ต้มผสมกันเลยแล้วแบบมาแบบคู่เบิ่มเบิ่มใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมโอ้เยอะมากเดี๋ยวขอสัมภาษณ์พี่เจ้าของร้านพี่คิดว่าหมดเนี่ยผมกินคนเดียวหมดไหม
ไม่น่าจะหมดนะ
ไม่หมด
ดูจากหุ่นแล้วมันไม่น่าจะหมดอ่ะ
ไม่หมดปกติถ้าที่ร้านพี่อย่างเงี้ยจานนี้เอาจานนี้อย่างจาน 80บาทคนเดียวหมดไหม
คนเดียว หมดแต่ต้องคนแบบตัวใหญ่ๆหน่อยนะ
หมด คนตัวใหญ่โอ้ที่ร้านพี่มีคนมากินเยอะสุดกี่จานครับไซส์นี้
ใช่ สองจาน
2 จานแต่คิดว่าผมกินไม่หมดแน่นอนหมดนี่
ไม่น่าจะหมดนะเพราะมันเยอะมากอ่ะ
พี่ไม่รู้จักผมซะแล้วโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินขอบคุณนะครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ทานให้อร่อยนะ ขอบคุณครับ
มาคุณผู้ชมที่ร้านนะครับผมก็ซุปฟรีน้ำจิ้มฟรีข้าวมันไก่ฟรี
เออ
<laughs> อยากเล่นนะครับเรามากินกันเลยเฮ้ยเราเริ่มที่จานไหนดีอะน็อตเอาจากถูกไปแพงไหม
นักเรียน เรียงเลย
จากถูกไปแพงเอานี้ก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับจานนี้นะครับ30 บาทคุณผู้ชมสำหรับเด็กนักเรียนก็คือต้องเป็นเด็กนักเรียนจริงนะคุณผู้ชมถ้าคุณแบบว่าใส่ชุดเด็กนักเรียนมาก็อาจจะได้นะครับถ้าหน้าเด็ก
อ่า อ่า
มาเดี๋ยวเรากินกันเลยครับ30 บาทครับผมจานนี้ อุ้ยอร่อยนะ
อ่า
ข้าวมันดีอ่ะข้าวมันดีเลย ไก่นุ่มใช้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับไก่ก็อร่อย
เนื้อเฉพาะเน้นเฉพาะน่อง
อ๋อนี่น็อตบอกมาว่าที่ร้านใช้เฉพาะน่องกับสะโพกใช่ไหม
อ่าใช่แล้วครับผม
ไม่มีอก
ไม่มีแน่นอน
โอ้ไม่มีอกนะครับนักกล้ามอดครับผม30 บาทผมมองว่าก็ไม่น้อยแล้วนะ
อ่าใช่
ใช้ได้เลยอ่ะ
หนาๆอย่างนี้
อร่อยเลย เรียบร้อยครับผม
ยังเหลือเม็ดหนึ่งไง
เรียบร้อยครับผมหมดแล้ว1จานครับผม30 บาทเดี๋ยวเราจะขึ้นมูลค่าไว้ให้ที่หน้าจอข้างๆนะครับผมต่อไปอันนี้
ธรรมดา
40ก็จะไก่เยอะขึ้นแล้วข้าวเยอะขึ้นนิดนึงนะคุณผู้ชมครับนี่
อ่า
คุณมาดูใกล้ๆโอ้โห น้ำจิ้มปึ๊บ โอ้โหใส่น้ำจิ้มไปแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากนี้ไปของแท้โคตรน่ากินดูดิ น้ำจิ้มเปรี้ยวเค็มหอมเต้าเจี้ยวหอมมากๆโอ้ยอร่อยอ่ะโอ้ยน้ำจิ้มเด็ดจริง น้ำจิ้มโคตรดีคุณผู้ชมครับใส่น้ำจิ้มไปแล้วแบบอร่อยกินง่ายอร่อยมากจริง
เราไม่หวั่น
หอมพริกหอมขิงมากคุณผู้ชมไม่ได้เผ็ดมากนี่ขนาดใส่พริกนะ
อ่า
ใส่แล้ว2ครับผมเป็นกี่บาทละ
70 บาทครับผม
70 บาท ต่อไปอันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงอันนี้เป็นขนาดพิเศษนะครับ 50 บาทคุณผู้ชมครับ
อ่า พิเศษ 50 ยังไม่สั่ง
ไม่พอคุณผู้ชมบอกเลยน้ำจิ้มโคตรเด็ด
เป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้โหจานนี้50 บาทปริมาณเยอะอยู่นะต่างจาก40โดยสิ้นเชิง
อ่า
น้ำจิ้มเขาดีมากคุณผู้ชมครับ น้ำจิ้มเด็ดไก่ดีข้าวนุ่มกูดครับผม มีเลือดก้อนกับแตงกวามาให้ด้วยนะครับในจานก็
อ่า
50ได้เยอะจริงนะ อันนี้พูดจริงเลย จะบอกว่าบางชิ้นที่กินโดนกระดูกอ่อนอ่ะ
อ่า
โคตรฟินเลยใครชอบนะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ50 บาทเป็น 120ดูน้ำซุปนี่
ถูกต้องครับผม
มีฟักนะมีสาหร่ายให้ด้วยมีพวกซี่โครงมีพวกเนื้อไก่ด้วยคุณผู้ชมครับอุ้ย ต่อไปครับผมอันนี้เป็นผสมครับต้มทอด
ต้มทอดถูกต้อง
50 บาท เนี่ยคุณผู้ชมดูสิอันนี้ก็ซีอิ๊วหวานนะครับคุณผู้ชมครับเราก็ราดลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มหวานสักหน่อยสาวกข้าวมันไก่ต้องกรี๊ดอ้าวโอ้ยไก่ฉ่ำๆนะ โอ้ซีอิ๊วหวานก็ดีอ่ะ
มาผสม
อร่อยมาก
อ่า
เฮ้ยผสมเขาไม่ใส่เลือดให้เหรอ
ไม่ได้ใส่ครับผม
ผสมไม่มีเลือดเหรอ
ไม่มี
โอ้ยน้ำจิ้มมาแล้ว เหมือนเขารู้ว่าเรากินน้ำจิ้มเยอะ
ใช่เขารู้
ตักน้ำจิ้มไว้ให้เลยครับผม
เพราะถ้าเราไปตักจะเยอะกว่านี้
นี่ครับคุณผู้ชมไก่ทอดแบบฉ่ำๆครับ อร่อยจริง ไก่ทอดก็มีส่วนกระดูกอ่อนด้วยนะคุณผู้ชม ร้านคุณโอข้าวมันไก่นะคุณผู้ชมร้านเขาก็มีโต๊ะเล็กๆนะไม่ได้เยอะมากมี1 2 3 4 โต๊ะรวมโต๊ะแม่ค้านะครับ4 โต๊ะร้านไม่ได้ใหญ่มากนะคุณผู้ชมครับ คือร้านอ่ะไม่ได้ใหญ่แต่ข้าวมันไก่อ่ะคือใหญ่มากนะครับ <laughs> วันนี้เรียกว่าเดี๋ยวเราต้องกินให้เจ้าของร้านรู้จักเราสักหน่อยนะเขาบอกเขากินไม่หมด ไม่หมดไม่เท่าไหร่นะผมบอกเลยว่าไม่พอ ไม่พอ บวกไปอีก50เป็นเท่าไหร่ครับ170 บาทแล้ว แนทนะครับกินข้าวมันไก่ทีนึงตอนนี้170 บาทแล้วนะครับยังไม่อิ่มด้วยครับผมต่อไปจานไหนอ่ะ70ไหมอันนี้70 บาทคุณผู้ชมเทียบกันอันนี้70 บาทอันนี้80 บาทคุณดูปริมาณต่างกันก็เห็นชัดเจนอยู่นะ
80 ชัดเจน
80 อาจจะเหมือนเยอะกว่าก็ต้องเยอะกว่าแล้วก็แพงกว่าเฮ้ยพูดแปลกๆนะเราเนี่ยนี่ราดนะ อุ้ย ครับ โอ้โหมันต้องแบบนี้ข้าวมันไก่อะเด้งๆครับไก่ สีของน้ำจิ้มที่ร้านนะคุณผู้ชมสีเขาอะไม่ได้เป็นสีแบบเข้มมากแต่กินเข้าไปคือรสชาติดีมากอันนี้พูดจริงนะ
เครื่องถึง
70-80นะครับจานก็จะเริ่มเปลี่ยนไปจานก็จะเริ่มเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ คือของในตู้วันนี้จะบอกว่าไงก็เหลือไม่เยอะแล้วนะ
อืม
เรามาก็ประมาณ 10 โมงกว่า
10 โมงกว่า
เขาบอกปกติก็เปิดถึงบ่ายแต่ว่าส่วนใหญ่ของจะหมดก่อนนะคุณผู้ชมครับ
แนะนำมาไว
โอเค
ไป70
อันนี้อีก70 บาทเป็นเท่าไหร่ละ
เป็น 240
240นี่ครับผมเรามากันที่จานละ80 บาทความหนักนะคุณผู้ชมครับอันนี้หนักจริง
หนักเลย
เป็นโลแนทเป็นไงแนทเป็นโล
เป็นลม
<laughs> ขอแบบซีอิ๊วหวานครึ่งหนึ่ง แล้วก็จิ้ม ข้าวมันไก่ครึ่งหนึ่ง โอ้ผมว่าข้าว3เกือบ4ถ้วยนะ โอ้ สะใจมากครับผมคุณผู้ชม โอ้ขอบคุณครับ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคือน้ำจิ้มเขาอร่อยจริงคุณผู้ชมชอบน้ำจิ้มเขามากเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูครับวันนี้ว่าถ้าไม่กินบุฟเฟ่ต์
อืม
อย่างร้านแบบเนี้ยร้านธรรมดาทั่วไปเงี้ยน่าจะเสียเงินกี่บาท
อ่า
ตอนนี้มันประมาณกี่บาทแล้วนะครับเบนถ้าหมดนี้320ที่เหลือใส่กล่องได้ไหม
เฮ้ย
รู้สึกว่าเปลืองอะ
โอ้จานนี้เยอะเอาเรื่อง
เพิ่งรู้เหรอ รู้ตั้งแต่ยกจานแล้ว จริง ร้านแบบนี้ถือว่าเข้าข่ายร้านลับได้ปะ ได้ใช่ไหม
ถ้าดูเผินๆคือดูไม่ออก
แล้วดูไม่ออกด้วยว่าเขาให้เยอะ จนกระทั่งเมื่อเราสั่งมานะครับเราก็ได้รู้เลยว่ามันเยอะไปนะครับ
320ไปแล้วครับผม
ต่อไปครับข้าวมันไก่ทอดไอ้ที่นี่ข้าวมันไก่ทอดต้มราคาเท่ากันนะคุณผู้ชมครับไม่ได้คิดเพิ่มอะไร80 บาทราดแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
หมดถ้วย
อุ้ยไม่พออ่ะ
เออ
เป็นขอน้ำจิ้มหวานเพิ่มหน่อยได้ไหมขอบคุณครับถูกใจยิ่งนัก คุณผู้ชมครับโอ้ชิ้นหนา
ไก่ทอดนะ
ๆไก่ทอดอ่ะหนามากหนาเหมือนไก่ทอดหมูทอดทงคัตสึที่ร้านอาหารญี่ปุ่นอ่ะชิ้นใหญ่ๆคุณผู้ชม
หมูทอด
แป้งทอดกรอบเขาดีมากคุณผู้ชมครับเนี่ยเขาจะโรยแบบผงกรอบมานะเนี่ย อร่อยมาก อร่อยมาก ผมว่าจานเนี้ย
อืม
ฉ่ำไปผมว่าผมใส่น้ำจิ้มเยอะไป
เพิ่งรู้ใช่ไหม
สวัสดีครับน้อง จริงเหรอครับตัวจริงพี่หล่อไหมครับ <laughs> ไม่รู้จำไม่ได้เอ้า
ไม่ เกาหัวเลย
ไม่รู้จำไม่ได้ สรุปว่าจำพี่ได้จริงใช่ไหม
ครับ น้องน้อง
โอ้ กินเนี่ยไม่อิ่มเดี๋ยวพี่กินน้องเขาต่อเลย
โอ้โห
<laughs> อยากเลยนะครับ มาดูกันไหมว่าครึ่งจานของ80เนี่ย
เออ
มันเยอะขนาดไหนเดี๋ยวให้ดูคุณผู้ชมเนี่ยพอเราเกลี่ยดีๆแล้วคุณผู้ชมครับเกือบเต็มจานเหมือนเดิม อ๋อแล้วแม่ค้าดูลูกค้ารุมแล้วว่ะแม่ค้าลูกค้าเริ่มเข้าครับ
เราเป็นตัวเรียกลูกค้า ไป400ครับผมตอนนี้ เรื่อง
400 บาทเริ่มรู้สึกแล้ว รู้สึกอะไร <coughs> รู้สึกเสียดายตังค์ <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมว่าดูนะว่าเวลาผมกินมันเปลืองนะถ้าเราไม่กินบุฟเฟ่ต์เนาะเพราะว่าปกติเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์ก็หัว200 300อะไรอย่างเงี้ยเราก็จ่ายทีเดียวเรากินได้ไม่อั้นไง
เออ อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่อิ่ม
อืม
แล้วก็400แล้วนี่ถ้าน้ำจิ้มกับน้ำซุปเขาคิดตังค์นะเยอะกว่านี้อีกนะเราเสีย ไปครับไปอันนี้เอาแบบพอดีพอดีนะครับรู้สึกว่าเยอะไปไม่ดีครับนี่แต่อันนี้เยอะได้อันนี้เยอะแล้วอร่อยยิ่งเยอะยิ่งอร่อยนะครับ
อันนี้ก็80
ใช่อันนี้80 บาทนะครับคุณผู้ชมครับเลือกได้เอาไก่ผสมได้นะครับ80เหมือนกัน
ข้าวก็นุ่ม
เคยบอกว่าปกติผมจะเป็นคนชอบกินไก่ทอดมาก
อ่า
แต่มาที่เนี่ย
เป็นไง
ทำให้ผมชอบกินต้มได้เพราะน้ำจิ้มไก่ต้มอร่อย
น้ำจิ้มดี
จริง
ไก่ทำให้นุ่มได้
คือถ้าใครมาแถวตลิ่งชัน
อ่า
ตามผมมากินนะอันนี้แนะนำว่าให้ลองจาน80ไปเลยจะได้รู้ว่าความรู้สึกผมอะเวลากินอย่างเงี้ยมันรู้สึกยังไง
อ่า
โคตรเยอะบอกเลยคนธรรมดา เขาไม่คิดว่าผมจะกินหมด <laughs>
เรียบร้อย480 บาทครับตอนนี้
เท่าไหร่นะ
480 บาท
480นะ
เออ
เดี๋ยวสั่งเพิ่มกัน
จัดไปครับผม
พี่โอครับ สั่งเพิ่มได้ไหมพี่
โอ้ยยังไม่อิ่มอีกเหรอ
<laughs> ยังครับยัง
โอ้โหเอาไปไว้ไหนหมดเนี่ย
พี่ยังเหลือของอยู่ไหมครับเนี่ย
ยังเหลือได้อีกจานหนึ่งพอไหม
โอ้จานเดียวเองเหรอมี่
ครับ
เฮ้ยคุณผู้ชมเหลือจานเดียวอ่ะโอ้ลูกค้าเต็มร้านนะคุณผู้ชมก็ตอนนี้พี่โอบอกว่าเหลือจานเดียวเอา100ได้ไหมพี่จานเดียวเพิ่มข้าวอะไรเงี้ย100อย่างเงี้ย
80
ได้ไหวใช่ไหมเนี่ย
จริงพี่ผมยังไม่อิ่มเลยสั่ง100เนี่ย
โอเค
เออ
<laughs> โอเครบกวนนี้นะครับผมครับ คุณผู้ชมมาแล้วครับผมโอ้ย100 บาทอันนี้ขอแม่ค้าเขาพิเศษให้นะครับผมโอ้ขอบคุณครับพี่โอ เนื่องจากไก่ร้านเขาหมดแล้วอันเนี้ยเหลือทั้งหมดเหลือแค่เนี้ยไก่นะครับผมแล้วก็ผมเลยให้เพิ่มข้าวมาให้ใส่ครบ100โคตรหนักคุณผู้ชมครับมาคุณผู้ชมครับจานพิเศษสุดท้ายแบบจบสวยๆครับผม100
อ่า อ่า
บาทไก่หมดก็เพิ่มข้าวไปครับนี่ข้าวก็หมดแล้วนะพี่เขาว่าข้าวหมดแล้วเนี่ยใส่ให้หมดเลยจานเนี้ยวันนี้ให้น้องเป็นคนสุดท้ายเขาบอกนี่ครับราดน้ำจิ้มไปครับ
ข้าวก็หมด
เห็นไหมลูกค้ามากินหมดแล้ว ผมเปล่านะพี่ผมไม่ได้กินหมดนะครับ
หลักฐานคอนโทรอยู่ไม่ได้บอกเปล่า
โอ้ยคุณผู้ชมดู จานละ 100 แบบจุกๆแบบแน่นๆ
จานละ 100 อ่า
แต่เราไม่แน่นไงกินต่อ
ไป
เลือดก้อนแบบนี้นะ
อ่า
น้ำจิ้มเขาดี
ดีมาก
ผมชอบเปรี้ยวหวานเค็ม เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอวะน็อตเขาจะมาหาเราทุกเทปเลยจริงๆเหรอ จานนี้บอกเลยว่าโลครึ่งต้องมี
เกินด้วย
นะครับโอ้โห โชคดีวันที่เรามาวันนี้คือมันฝนเพิ่งตกแล้วหยุดไป
ใช่
อากาศมันเลยอาจจะไม่ค่อยร้อนมากนะวันนี้เนาะ
อ่า
ก็กำลังดี
ทำให้บรรยากาศการกิน
มันเรื่อยๆชิวๆถ้าปกตินะถ้าอิ่มด้วยร้อนด้วยกินเยอะด้วยนี่เหนื่อยนะคุณผู้ชมเหนื่อยมาก
ใช่ครับผม อ่า
ปกติเลือดไม่ใส่นะถ้าเรากินผสมใช่ไหมแต่วันนี้เขาใส่มาให้เพราะว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ <laughs> มีอะไรก็ใส่นะครับ
ไม่เหลือแล้ว
แตงกวายังหมดอ่ะคุณผู้ชม
แต่เขาก็หมด
แสดงว่าเขาขายดีจริงนะวันนี้เรามา10 โมงกว่าตอนนี้11 โมงกว่า
หมดแล้ว
หมดแล้วถือว่าโอเค ขอบคุณครับเบนมาเป็นถังเลยครับเหมือนรู้ว่าผมหิวน้ำแก้วเท่าไหร่อ่ะเบน นะ20
ห้ามตกใจ ที่นี่ของถูก
ที่นี่ของถูก ถูกจริง เบนครับผมขอซุปเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ ครับ
หมดแล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้วค่ะ
ซุปก็หมด
หมดค่ะ
โอ้โหน้ำซุปยังหมด
เราซด
ทำไมขายดีขนาดนั้นเนี่ยเขาขายดีหรือว่ามีใครมากินเยอะหรือเปล่าวะหงุดหงิดอ่ะมันต้องมีคนมากินเยอะอ่ะผมทำให้ผมไม่ค่อยได้กินเนี่ยมันคือใครกันนะ
เราแหละ
หืม
สองคำสุดท้าย
ใจคอกะจะไม่ให้เหลือสักเม็ดเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ เรียบ
วู้เป็นไงครับพี่
ยอด
ผมหล่อไหมครับ <laughs> เฮ้ยถามผิดผมเก่งไหมครับ
เอาไว้ตรงไหน
ใต้โต๊ะพี่เฮ้ยไม่ต้องถ่ายเดี๋ยวคนดูเห็นเดี๋ยวเขารู้ว่าผมเอาใส่ใต้โต๊ะ <laughs> ร้านพี่อร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยมากอร่อยจริงๆพี่เชื่อไหมพี่เชื่อไหมว่าผมอร่อย
เอาจริงๆยอมตีได้ตีได้ยอม
ผมว่าปริมาณกับราคาแล้วเนี่ยผมว่าพี่ให้เยอะไป
เยอะไปใช่ไหม
<laughs> อันนี้คือเรื่องที่ติเลยต้องน้อยกว่านี้ <laughs> ก็ไม่ติครับวันนี้คุณผู้ชมผมบอกเลยว่าผมไม่มีอะไรติเพราะว่าไก่ข้าวน้ำจิ้มคือดีมากน้ำจิ้มโคตรเด็ดอันนี้ผมพูดตรงๆเลยก็ตั้งแต่กินข้าวมันไก่มาร้านนี้ถือว่าเป็นร้านหนึ่งที่อร่อยมากๆก็วันนี้เดี๋ยวฝากร้านเลยครับพี่ว่าร้านอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมงปิดกี่โมงหยุดวันไหนบ้าง
ค่ะ ร้านคุณโอข้าวมันไก่นะคะอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะคะเปิด6:30หยุดทุกวันพุธค่ะ
เผื่อ ครับ 6:30ถึงบ่ายโมง
ใช่ใช่ถึงบ่ายโมงหรือว่าจนหมดอะค่ะขายจนหมด
หรือว่าอาจจะไปก่อน อ๋อเพราะปกติหมดก่อนบ่ายตลอด
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ประมาณ5 ปีอะค่ะ
5 ปี
ค่ะ
พี่เป็นคนเหนือใช่ไหมเมื่อกี้เห็นทีมงานบอกเป็นคนที่ไหนครับ
ใช่ ใช่ คนเชียงรายค่ะ
เอ้าคนเชียงรายอู้เหนือได้
อู้เหนือได้เจ้า
อู้เหนือได้แม่นก่อนครับโอ้ยเป็นคนเหนืออู้เนี่ยแหละครับคนเหนือหน้าตาดีกูคน
แม่น
<laughs> ชอบใจเนี่ยชอบโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่โอ๊คมากเลยนะครับก็ยังไงลิงก์แฟนเพจร้านนะคุณผู้ชมผมจะแปะไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมคุณผู้ชมสามารถตามผมมาได้นะคุณผู้ชมกับร้านข้าวมันไก่คุณโอ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ก็ได้เยอะอิ่มอร่อยคุ้มน้ำซุปน้ำจิ้มฟรีไม่อั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะพาคุณผู้ชมไปตะลุยกินแหลกที่ไหนยังไงต่อฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แนทก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับพี่โอสวัสดีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับเราไปร้านไหนร้านนั้นขายดีเรียกได้ว่าเดี๋ยวทำวัตถุมงคลออกมานะคุณผู้ชมเขามีนางกวักใช่ไหม
อันนี้
แนทกวัก จริงแนทกวักมากินนะครับผม <laughs> นี่ครับผมแล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8 9กินข้าวไม่ถึง10 จานนะวันนี้แต่580 บาทนะครับ580 บาทแต่ได้โคตรเยอะคุณผู้ชมวันนี้ผมเสียไป580เป็นไงก็อิ่มไปแล้ว1มื้อครับผม